ครับสวัสดีผู้เล่นชาว Arena Breakout ทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวผมช่อง Mix Survey นะครับ
สำหรับใครที่ต้องการเติม Arena Breakout ผมขอแนะนำร้าน Gas Top Up ถูก รวดเร็วปลอดภัยใช้เพียงเลข ยู ไอ ดี และชื่อตัวละคร การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า สองแสน คน เปิดบริการมามากกว่า สี่ ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย สนใจแอดไลน์เพื่อใช้บริการได้ที่ แอท แก๊สท็อปอัพ อย่าลืมแอดด้วยนะ ถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับคุณดู บุยบุย
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่ผม Mix Survey กันอีกแล้วนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องเนี่ยก็ตอนนี้เนี่ยเพจทาง Gas Top Up เนี่ยก็ได้เปลี่ยนเพจใหม่นะครับ ทุกคนก็ฝากทุกคนเนี่ยไปเติมกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ไปฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ทุกคนสำหรับใครที่อยากจะเติมเกมเนี่ย Gas Top Up เนี่ยก็ตามเพจนี้เลยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยทางเกมเนี่ยก็ได้เปลี่ยนเพจใหม่ไปแล้วนะครับ ทุกคนก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็เราเนี่ยก็จะเอาปืน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับทุกคนวันนี้เราจะเล่น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะสาย sniper นะครับเราเนี่ยก็จะเล่น เอ็ม หนึ่ง เนี่ยไปดักซุ่มยิง
เออเปิดมาบอทแน่นอนเพราะมันไม่นี่
คนนะครับใน map ไร่กับ map คลังแสงนั่นเองนะครับทุกคนก็เราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับปืน เอ็ม หนึ่ง เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปืนนะครับที่ปืนดีนะปืนเคาะนะครับผมถ้ายิงเป็นกระสุนแรงๆ เอ็ม หกสิบเอ็ด เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้ายิงคมๆนะแป๊บเดียวเนี่ยตุยครับทุกคนแต่วันนี้นะผมก็จะไปเล่นกับพี่แบงค์นะครับเราเนี่ยจะไปดักซุ่มใน map ไร่กันก่อนละกันนะทุกคนนะโอเคครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนไปโอเคครับทุกคนรอบนี้เกิดทะเลสาบนะครับ
เออพี่เกิดตรงนี้สามรอบติดเลย
อ๋อดวงพี่ดีนะถ้าพี่เกิดตรงนี้สามรอบอะพี่แบงค์ ไปครับเราวิ่งกันไปซุ่มกันเลยดีกว่านะทุกคนนะ
เจอเก่า เดี๋ยวไปวิ่งเอาก็ได้ครับเนี่ย
ได้ได้พี่โอเคครับ ผมไม่ว่าผมว่าผมไม่เข้าดีกว่าวะโมเดลเนี่ยผมเล่น เอ็ม หนึ่ง ด้วยเล่นยากอะ ผมยิงยิงไม่ค่อยแม่นอยู่ ยิงไม่แม่นแต่อยากจะเล่นนะทุกคนนะ ไปครับเดี๋ยวเราจะไปซุ่มฝั่งนี้นะผมจะไปซุ่มตรงกลางนะครับ
ปี วี
เราจะไปซุ่มตรงกลางกันก่อนละกัน เฮ้ย อันนั้นบอดยิงพี่แบงค์นะ เดี๋ยวเราจะมาดักมาดักแถวนี้นะทุกคนนะเรารอที่ฝั่งบ้านกลางทุ่งเนี่ยวิ่งมานะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งกันมาหรือเปล่านะไม่แน่ใจเฮ้ยเฮ้ย
เออ
เอ้า
แม่งเกิดตรงนี้ไอเวนนี่
อ๋อมีคนเหรอพี่ตรงนั้นเรียบร้อย พี่แบงค์ก็ตุย เอาไงอะทีนี้
ข้างล่าง
โอเคพี่ข้างล่างได้ได้ได้
ตรงกำแพงแตกอ่ะ
โอเคกำแพงแตกข้างแทงน้ำใหญ่นะทุกคนโอ้โหในโมก็มีนี่หว่า
ก็ขวา
เอาไงเดียวทุกคน
ซ้ายนี่อ่ะซ้าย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  เออตรงนี้แหละ
อ่า ตรงนี้ใช่ไหมโอเคพี่
มันอยู่มันอยู่ข้างข้างเนี้ยด้านข้างขวาเนี่ยไอ้เลยกระต๊อบที่มีที่หลังคาพัง
โอเคโอเครู้เรื่องพี่รู้เรื่อง
เห็นไหมเห็นกระต๊อบหลังคาพังไหมด้านขวานะขวา
ได้เลย อ่าอ่าอ่าโอเค
เออมันอยู่มันอยู่ซ้ายตรงเนี้ยซ้ายนิดนึง
ได้ ได้ได้ได้
เออ
โอเคครับพี่รู้เรื่อง
บอทมันลงมาคนเดียวอะแสดงว่ายังไม่ขึ้นนะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะรอก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเรารอก่อนนะ ฟอร์ด้วย ไม่รู้เราจะตุยหรือเปล่า เออ ผมมีระเบิดอยู่นี่หว่า
เดินไปดิ เดินไปฝั่งนู้นเลย
โอเคพี่
เดินมามัน
ได้ ได้ ไปครับ เอาระเบิดไปปามัน เอาระเบิดไปปามัน ไม่รู้ก็เปลี่ยนจุดหรือยังอ่ะพี่ โอ้
ไหว
ปาไปเลย โอเคพี่ โอเค รู้เรื่อง เดี๋ยวดูอีกลูกหนึ่ง หมดแล้วนะ ผมปาระเบิดมาน้อย ไม่ได้ปามาเยอะ อ่า เรียบร้อย
ไปละ
มันยิงใครวะ มันยิงเพื่อนเหรอ
ตายเลย แค่นี้ก็เก็บของออกจากกระเป๋า
อืม โอเค
งานสิบนาทีพอดี
<laughs> โอเคพี่ ไปเอาทุกคนเก็บของพี่แบงค์ออกกระเป๋าดีกว่า อ๋อเนี่ย เพื่อนยิงตายแล้วเหรอ
มันยังล้มอยู่เหรออืม
โอเค เอาแล้วปืนพี่แบงค์อยู่ไหนเนี่ย
มันเก็บเข้าไปไง
อยู่ อันนี้เพื่อนยิง เอ้า ปืนพี่แบงค์อยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่ได้อยู่ที่ตัวมันเก็บเข้าไปวางไว้ข้างในวะ
ข้างใน อ๋อ โอเค เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเจอละ
เนี่ย
ไป เดี๋ยวเราไปดูของพี่แกสักหน่อย เผื่อมีอะไรที่เก็บได้นะทุกคน แล้วก็ไปออกกระเป๋าดีกว่า โอ้ ไม่น่าเลยพี่บ่าวผม โอ้โห ขาไก่ก็แพงนะเนี่ย ระเบิดก็เยอะ
ไม่มีอะไรมีแต่ระเบิด
อ๋อ โอเค โอเค ทุกคนงั้นผมไปออกกระเป๋าเลยดีกว่านะทุกคนนะ
พกมาเป็นตัน
พี่แบงค์ว่าออกกระเป๋า แป๊บ เราไปออกกระเป๋าแล้วก็เริ่มเกมใหม่ดีกว่าทุกคน ไป ข้างบนนี้ฟาร์มหมดแล้วอะ เอ้า ชิบหายแล้ว
เอาไป
เฮีย มีสไนอีก
ไปวิ่งวิ่ง
ไปแล้ว
วิ่ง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 
โอเค โอเค ไป กูไปออกแล้ว
รออย่างก็ได้นะรอไปวิ่ง
ไปทางนี้แล้วกัน ไม่เอาแล้วพี่ ไม่เอาแล้ว ไม่เอาอะไรแล้ว ไปแล้ว โอ้ยเหี้ย
อุ้ยอุ้ย
ตรงนี้มีอีก
เจ๊ก
สไนทั้งนั้นเลย เฮีย เริ่มแล้วกูเริ่มแล้ว
ได้อยู่อยู่ตรงนี้
โอเค โอเค ผมไม่วัดดีกว่า
วิ่งทางบนดีกว่า
เออ ใช่ ผมไม่ อุ้ย เหี้ย สตัน ไปแล้ว วิ่งก่อน
ไปไปวิ่ง
อย่ามาโยงกู อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันยิงใครอ่ะ มันคนละตี้นี่หว่า มันคนละตี้กันอ๋อ
ไปอยู่ในรูรอออกถอดกระเป๋า
โอเค โอเคพี่ ไปครับ เดี๋ยวเราไปออกถอดกระเป๋าเลยดีกว่าทุกคน ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า โอเคทุกคน เราไปดูเกมใหม่กันเลยดีกว่า โอ้ ออกศูนย์บาท <laughs> เอาเอ็มหกหนึ่งมาสิบนัด
ไปวิ่งมาถึงออกเลย
โอเคครับ ไปดูเกมต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนไป
แต่มันทั้งที่บอก
โอเคครับทุกคน รอบนี้มาในไร่กันเหมือนเดิมนะ เกิดตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราวิ่งกันไปด้านหน้าเลยนะทุกคนนะ กินยาแก้ปวดให้พร้อม แล้วก็เราไปดักกันเหมือนเดิมดีกว่า เพราะเราเอาสไนมา เรามัน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์
รอดกู
สายซุ่ม
ข้างหน้าเนี่ย
ไปครับ ไปกันเลย ฉีดยาเลยพี่ วิ่งไปด้วยกัน
ไปไปไหนวิ่งไปเออนั่นแหละ วิ่งตามกันไป
<laughs> ไอ้บุ โอเค โอเค ได้ได้ได้ รอก่อนนะ ให้เพื่อนก็วิ่งนำกันไปก่อนแล้วกันนะทุกคน โอเคครับ ตอนนี้พี่แบงก์ก็ดักอยู่ด้านบนนะ ผมเนี่ยก็จะดักอยู่ด้านล่างนะทุกคนนะ ให้พี่แบงค์นอนดักด้านบนไป ผมจะดัก
เอ้ยของตัวนี้เอามาเปิดเลยดีกว่า
ด้านล่างเอง หืม เดี๋ยวพี่แบงค์แกนอนอยู่ด้านบนแล้วทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยคิดว่าผมจะไปดักตรงทางขึ้นมานะทางขึ้นมาบ้านกลางทุ่งเนี่ย
เออยังไม่เคยเจอไอ้เซฟ ลอยฟ้าเลยไอ้สกายบล็อกอะไรนะ
มันมีอยู่พี่ใน airdrop เอ้ยในกล่องนั่นแหละ
ยังไม่มา
ในกล่องสีขาวนั่นแหละ
ไม่เห็น ไม่เห็นฝรั่งมันลงคลิปเลย
อืมใช่มันต้องมีอยู่โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดักตรงนี้เลยนะเรามาดักฝั่งนี้ละกันนะเพื่อนบอกว่าสามชั้นเนี่ยมีคนนะทุกคน นี่นี่สามชั้นด้านหน้าเนี่ยฝั่งคอกมาเนี่ยฮะ
เออ
อะไรนะพี่ เนี่ยฝั่งเนี้ยฝั่งสามชั้นเนี่ย
เจอแล้ว หนึ่งตัวไม่คือ
เฮ้ยอะไรมา
คนคน
อ๋อโอเค โอ้ยเยี่ยมไม่ไม่ตายไม่ตายเจ็บเจ็บเจ็บพี่แบงค์เจ็บสวย สวยสวยสวย โอเคยิงไปหนึ่งโอ้ไม่ตายเฉยอ๋อผมเอา เอ็ม แปดศูนย์ยิงมัน
ไม่เจอ
ว่าทำไมไม่ตุยผมเอา เอ็ม แปดศูนย์ ยิงมันเมื่อกี้ เสียดายจัด โอเคเดี๋ยวรีตัวก่อนแล้วกันทุกคนนะ ตอนนี้เพื่อนคนนู้นเขาตุยไปแล้วก็โดนสามชั้นยิง หน่วย อยู่ฝั่งนู้นเลยนี่ว่าตอนนี้ผมมาหา อาร์ พี จี ให้พี่แบงค์นะยังยังพี่ยังไม่ได้เปิด
เปิดยัง
เดี๋ยวเปิดมี อาร์ พี จี อยู่ด้านในนี่ทุกคน
ไม่เปิดยังยังใช่ไหม
ยังยังยังไม่ได้เปิดเลย เดี๋ยวมี อาร์ พี จี แล้วโอ้ไม่มีว่ะพี่มีแต่เคโมกับยาฟังเสียงย่องสามหลอด
ยัง
โอเคเดี๋ยวผมจะเก็บเคโมนี้ไปวางตรงที่ผมนอนดักละกันนะทุกคนนะนี่วางตรงนี้เลยทุกคนใครเดินมาในขาขาดผมบอกเลย
เพื่อน
โอเค วางไว้ตรงนี้ก่อน ตอนนี้เนี่ยทางขวามือข้างบ้านกลางทุ่งฝั่งไอ้ฝั่งโน้นแล้วทุกคนฝั่งขอบแมปอะฝั่งที่มาจากโคกมาพี่แบงค์ยิงตายไปหนึ่ง
ดีนะไม่มีไอ้บอทวิ่งมาไม่งั้นโดนระเบิดทั่ว
เออนั่นแหละเสียว่าบอทจะเดินมาเลยพี่
วางตรงไหนก็โดน
เดี๋ยวผมจะนอนดักบนนี้นะทุกคนนะ
ไปไหนไม่เก็บ้ศพ
โอ ยขึ้นดิ โอเค ปั๊บปีนขึ้นไปเดี๋ยวผมจะนอนดักตรงนี้นะ เพราะว่าฝั่งโมเตลก็ยังมีคนอยู่ตอนเนี้ยเดี๋ยวผมนอนรอฝั่งนี้เลย
อยู่บนบ้านแม่งไอ้
A few moments later.
รอจนนาทีสิบสองแล้วครับทุกคนตอนนี้ไม่มีใครมาเลยเว้ยไม่มีใครติดกับเราเลยแต่พี่แบงค์ยิงตุยไปสองละตอนเนี้ย เดี๋ยวผมไปเก็บศพที่พี่แบงค์ให้ละกันนะทุกคนนะฝั่งเนี้ยพี่แบงค์ยิงตุยไว้ตรง mark แกเลยเดี๋ยวเราไปดูศพเขาดีกว่าไปหาศพก่อนไหนวะพี่อยู่ตรงไหนเนี่ย
ออกขวาหน่อยตรงต้นไม้ด้านขวาเนี่ย
ขวา ต้นไม้ด้านขวา
ตรงโขดหิน
โคดินฝั่งนี้เหรอ
หลังกลับหลังมากลับหลังมา
กับหลัง
ตรงกำแพงอ่ะ
กับหลังตรงกำแพง
หินตรงกำแพงอ่ะหินหิน
หินตรงไหนวะ
กลับมาเออ
ไม่มีเนี่ยพี่
อยู่ขวามือ
ขวามือ
ขวาหลังหลังหลัง
ไหน ไหนวะหลังไหนวะ
หันซ้าย
หันซ้าย
มายืนยืนนิ่งๆก่อน
อ่าอ่า
มายืนบนหินนิ่งๆหันมาพี่
โอเค หันไปทางพี่อ่า
หันขวาใต้ตีน
ขวาใต้ตีนขวาใต้ตีน ไหนวะ
เห็นไหม
มีแต่ต้นไม้พี่มีแต่หญ้าเนี่ยอ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยอุ้ยเหี้ย
เออ
อะไรยิงมาไม่รู้
พี่ยิงมา
อ๋อโอเค แหมนี่ถ้าเป็นนูนี่โดนฉกตายแล้วนั่นเนี่ย
จะเหยียบจะเหยียบศพอยู่แล้ว
<laughs> หาไม่เจอไง อ๋อเนี่ยมันเก็บ อาร์ พี เค เพื่อนมา มัน เอ็ม พี ไฟ
มันเล่นปืนอะไร
เอ็ม พี ไฟ พี่
อืมโดนเอ็ม พี ไฟรูดตาย
โอ้มีของทอง แหมหาศพตั้งนานนี่ถ้าเป็นงูโดนฉกแล้วนะเนี่ยผมเนี่ย
เก็บเป็นชั่วโมงแล้วกินอะไรวิ่ง
ผมคงโดนกัดตายแล้วถ้าเป็นงูเนี่ย ใครวิ่งมาวะเนี่ย มีของทองอยู่ชิ้นหนึ่งอ่ะแล้วก็ในกระเป๋านี้อะไรไม่รู้หกช่องด้วย แทนแทนแทนโหคนนาน
ที่มันไปไหน
อ๋อ เอ็ม พี เอ็กซ์
ไม่ให้ไม่เสียงนะ
โอ้หมวกหกโอเคพี่อืมผ่าตัดสิบสอง เปลี่ยนกระเป๋า แล้วก็ของเพื่อน
มันไปตายห่าไหนหมดเนี่ย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเก็บของแล้วก็
เออรีไซเคิลก็มีแต่บอท
ไปออกดีกว่านะครับรอพี่แบงค์กินน้ำก่อน
เนี่ยวันนั้นก็นอนในหลุมอยู่อย่างเงี้ย
ทำไมพี่เฮ้ยพี่มีเสียงด้านหลังเราอะ
แม่งยิงอย่างตรงนี้มาเฮ้ย
เฮ้ย คน
คนนั้นเนี่ย
ใช่ใช่คนนี่ว่ะ โอ้ยมันจะปีนพี่
มีคน
ใช่คนไปดิ
ฝั่งเรา
วิ่งแล้วผมวิ่งแล้ว เอาระเบิดโถมมันไปพี่ปาไปแล้วกันนะ ปาระเบิดนะ อยากขึ้นมาไปออกซะอย่ามายุ่งด้วยอย่ามายุ่งกัน เราต่างคนต่างไป ปาไปปาไป หมดแล้วระเบิดกูหมดละปาไป
เฮ้ยปืน
เอาดีไปวิ่ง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 
มันเอา
มันขึ้นไม่ทันหรอกมันขึ้นไม่ทันหรอก มันขึ้นไม่ทันหรอก ไปครับไปเราไปวิ่งออกเลยดีกว่าทุกคนโหไม่ต้องยิงใครออกทั้งสามแสนว่ะทุกคนโอ้โหหวานเจี๊ยบโอเคทุกคนเราไปดูเกมต่อไปเลยดีกว่านะครับรอบหน้าเราไปคลังแสงกันนะทุกคนนะไปโอเคครับทุกคนรอบนี้เรามากันในแมปคลังแสงนะครับเกิดตรงนี้เพราะฉะนั้นเราจะไปดักกันเลยนะครับทุกคนเราไปซุ่มยิงดีกว่าเรามานั่งดักตรงนี้เลยนะทุกคนนะเผื่อมีตี้บำบัดวิ่งข้ามนะครับผมโอเคมีไหมวะ
มันบวกกันแถว
มีหรือเปล่าเอ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้โหเต็มที่เลยเฮ้ยเหี้ยแล้วกูจะยิงทำไมเนี่ย ไปแล้วเขากำลังข้ามขึ้นเรดาร์เพื่อน
Enemy detected.
บอกเพื่อนด้วยเรามาให้เพื่อนรู้โอเคอยู่เรดาร์เลย ประตูแตกเปิดเดี๋ยวผมจะเล็งลงฝั่งนี้นะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งขึ้นลานนี้หรือเปล่าเพราะว่าผมยิงไปนัดหนึ่งเมื่อกี้เขาน่าจะระวังตัวแล้วแหละ อันนั้นอะไรวะเมื่อกี้บอทหรือว่าคนวะ โอ้ปืนดีนะนี่ว่าต้องเล่นช้าแล้วว่ะทุกคนเผลอๆเนี่ยเขาอาจจะดักเราได้นะที่เรดาร์เนี่ย อืมเขาน่าจะไม่ขึ้นมาแล้วแหละเพราะว่าเมื่อกี้เขารู้แล้วแหละว่ามี เอ็ม หนึ่ง ยิงเข้าไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปกันต่อเลยดีกว่าปะผมเนี่ยมาดูเชิงนานแล้วนะครับเรดาร์เนี่ยเงียบกริบเลยแต่ว่าผมว่าเขาน่าจะวิ่งไปตรงแตกแล้วนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตรงแตกเขาเล่นกันวะเขาบวกกันตอนนี้ตรงแตกเขาบวกกันเพราะฉะนั้นผมมาเล็งตรงนี้เลย ว่าตรงได้สักตัวอะไรวะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง อีอีอีเฮ้ยเหี้ยไอ้หมวกหนึ่งยิงปะเนี่ย โอ้ไม่ตายคนดู แต่เจ็บอยู่เพื่อนตรงแตกเลยตรงแตกเลยเขาบวกกันอยู่ อยู่กันเต็มเลยอะตรงแตกอะ เฮ้ยอะไรวะหน้าผมนะ คนวะบอท โอ้ตรงแตกเขาเล่นกันอยู่นี่ว่าเมื่อกี้แล้วทำไมมันไม่ตายวะไอ้หมวกหนึ่งนั่นน่ะ อันนี้บอทยิงเพื่อนใช่ไหม หรือว่าบอทยิงใคร สวยอุ้ยนั่นไงนั่นไงกระโดดอยู่อะ เขากำลังเล่นเชิงกันอยู่ครับทุกคนตอนนี้ โอ้แขนล้าพอดี เซ็งว่ะ ไม่ออกมาแล้วเขาส่งเขาคงไม่ออกกันมาแล้วเพราะเขารู้ว่ามีสไนดักอยู่ เราต้อง mark จุดให้เพื่อนได้รู้นะครับ ว่ามีคนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมขอใส่กระสุนก่อนละกัน เดี๋ยวพิมพ์บอกเพื่อนหน่อย แตกแตก โอเคเราให้เพื่อนได้รู้นะเพราะมีเพื่อนคนไทยอยู่ด้วย เฮ้ยตัวผ้าใบนั้นมันไม่โผล่มาแล้วว่ะมันน่าจะเจ็บหนักอยู่แหละเดี๋ยวว่าเพื่อนยิงตุยแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนนะ ไอ้ออกมาหน่อยเลยเพื่อนผมอยากยิงแกว่ะ เรามัน เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ สายซุ่มอ่ะ โอ้แขนล้าอีกแล้วผมว่าผมอ้อมไปทางซ้ายดีกว่าไปอยู่ตรงเขาที่บอทยืนนะบอทสไนยืนอยู่อะซ้ายมือเนี่ยเขาเล่นระเบิดกันสนั่นเลยว่ะทุกคน โอ้โห อุ้ยออกออก ระเบิดออฟระเบิดออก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  ออฟออกออกออฟตรงนั้นมีตรงนั้นมีคนอยู่อันแปลว่าตรงนั้นมีคนข้างในนี้ก็มีคน เอ้ยออกมาเถอะเพื่อน ขอยิงหน่อยแล้วกัน งั้นเราจะรอแกอยู่บนนี้แหละ จนกว่าแกจะออกมันบวกกัน โอเคเราพิมพ์บอกเพื่อนหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะ อ๋อนัมเบอร์สามก็เริ่มเข้าไปใกล้ๆแล้ว ในร่อง ผ้าเขียว ก็มี ในร่องผ้าเขียวมันไม่รู้ว่าเพื่อนยิงตุยหรือยังทุกคน หรือว่าเขาตายแล้วหรือว่าเขาหนีไปไหนผมไม่แน่ใจว่ะ ไม่ชัวร์ แต่ในนี้มีอยู่ เขายังคงดักกันอยู่นะทุกคนนะ ในร่องนี้ก็มีโอเคครับเดี๋ยวเราจะรอเวลาไปก่อน
A few moments later.
ผมเนี่ยก็ได้หามุมยิงเนี่ยทั่วไปหมดเลยนะทุกคนไม่เจอเลยวะเนี่ยเขาเขาเริ่มจะมาปาเช็คแล้วตอนนี้แต่ว่าตัวผ้าใบผมเห็นเหมือนเขาจะตุยไปแล้วนะ นี่เขาคิดว่าพวกผมเนี่ยไปชิดกำแพงแตกแล้วตอนนี้เขาเลยปาแก๊สกับปาสตันเช็คนะครับ หรือว่าเขาอยากจะออกมาเก็บของผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเนี่ย เพื่อนเล่น เอ เค เขาก็ไม่กล้าออกอะทุกคนตอนนี้เพราะเขารู้ว่ามีสไนเนี่ย เขาน่าจะอยากมาเก็บของนะเนี่ยผมดูทรงแล้ว ผมจะลองสุ่มดวงยิงป่าสโมกไว้นะทุกคนโอ้โหแขนล้าพอดี เฮ้ยนั่นไงนั่นไงยิงไปก่อนยิงไปก่อนกูยิงไปก่อนกูยิงไปก่อนแล้วกันโดนไม่โดนไม่รู้ตายไม่ตายก็ไม่รู้เหมือนกัน ใส่กระสุนใส่กระสุน เดี๋ยวพิมพ์บอกเพื่อนหน่อยละกันเจ็บ มากมาก เจ็บมากอะเมื่อกี้โดนอยู่แหละ เอ็ม หกหนึ่งนะครับเมื่อกี้นะผมยิงเขาอะ อย่า เล่นลำบากเลยทุกคนทีนี้ เขาไม่ออกมาแล้วแหละทีเนี้ย ผมว่าเราไปวิ่งเช็คเลยดีกว่าทุกคนนะไปไหม ไปเราไปเลยดีกว่าทุกคนผมฉีดยาวิ่งอะไรเรียบร้อยแล้วทุกคนคือตอนนี้เขาอยู่ในร่องเนี่ยเนี่ยร่องข้างหน้าเนี่ยคนดูเออเนี่ยร่องนี้เลยเขายังอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเห็นหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้เขามาปาสโมกเก็บของอะ ไม่แน่ใจว่าเขายังอยู่หรือเปล่าแล้วทุกคนนะตอนนี้เพื่อนอีกสองคนก็กำลังจะวิ่งไปเช็คนะ เดี๋ยวพิมพ์บอกเพื่อนก่อนในร่อง ในร่องเลยเมื่อกี้ผมเห็นเขาอยู่ในร่องเลย นั่นนะเหมือนเขาจะยังอยู่แล้วแต่ผมมองไม่เห็นว่ะ เอ้เพื่อนปาแก๊สไปละผมเห็นจริงๆในร่องนั้นอะ หน้า เลย ที่ปีนเฮ้ยอะไรวะ อะไร ด้านซ้ายนี่มีอีกเหรอ หรือว่าเพื่อนยิงคนหรือว่ายังไง อะไรวะเนี่ยดักทั้งนั้นเลย ตรงไหนเพื่อน อุ้ยอุ้ยเหี้ย เอาแล้วเอาแล้วโอ้คนละตี้เหรอ อ่าคนละตี้แหละ เพื่อนยิงอะไรหรือว่าคนยิงเพื่อนหรือว่าเพื่อนโดนยิงวะ ไม่รู้เหมือนกันว่ะทุกคน มองไม่เห็นเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองอ้อมซ้ายไปดูละกัน ข้างบนนี้ ฉีดยาเขียวเลย ยอมเสียทุกอย่างแล้วทั้งยาเขียวยาแดงอ๋อบอทยิง โอเคโอเคบอทยิง นึกว่าคนยิง นี่ร้องซะดังเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเราปาปาเช็คไว้ก่อนแล้วกันนะ ปาระเบิดเช็คเลยเฮ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อน สวยสวย น่าจะตัวนี้แหละตัวในร่องตอนแรกอะที่ผมเห็นนะเออใช่ใช่ตัวนี้แหละตัวในร่อง โอเคเพื่อนยิงไปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเหลือข้างในแล้วครับตอนนี้ว่าด้านในเนี่ยอยู่หน้าผมเลยตอนนี้นี่เขานั่งล็อกพวกผมอยู่ตอนนี้เหลือเก้านาทีแล้ว ปาไปซะมีระเบิดก็ปาให้หมดทุกคน เนี่ยเขาอยู่ตรงรูเนี่ยรูขวามือเนี่ยถ้าวิ่งเข้าจากประตูเนี่ยเขาเล็งล็อกอยู่เลยตอนเนี้ย เนี่ยผมมีแต่ฟอร์กระบอกเดียวอะ เฮ้ยพอกำระเบิด ยายาแก้ปวดก็หมด เดี๋ยวต้องหายาแก้ปวดก่อนนะ เดี๋ยวผมวิ่งใส่เลยเดี๋ยวผมวิ่งใส่เลย ไม่รอละ ตายก็คือตายทุกคนเพื่อนคนนี้ก็มีระเบิดเยอะนะผมก็เลยจะมาเอาไปปาละกันโอ้กี่ลูกวะเนี่ย เย้ขอบคุณเพื่อน ยาแก้ปวดไม่มีว่ะ ไม่เป็นไรครับไม่มียาแก้ปวดผมพร้อมจะตุยแล้วตอนนี้ อันนี้เพื่อนปาเป้าหลอกไว้เดี๋ยวผมจะไปปาระเบิดอัดเขาเลยนะ มามา มาเลยมาเลย ปาไปซะปาไฟไปก่อน เนี่ยเขานั่งดักอยู่เลยเนี่ยเขาเล็งรออยู่เลยตอนเนี้ย ไม่รู้เปลี่ยนจุดหรือยังหรือว่าอยู่ในรูนี้ก็ไม่รู้ เฮียเสียวชิบหายเฮ้ยอะไรวะนะอ๋อท่อ อันนี้คือเป้าหลอกเพื่อนนะทุกคนนะ นี่เขาอยู่ตรงนี้แหละ อีแน่ดีแน่ โดนวิ่งหนีละ อืมเอาปาให้หมด ปาให้หมดเพื่อนระวัง เพื่อนระวังนะระวังนะ ระวังนะบอกก่อนนะว่าระวังนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันวิ่งมาวะเพื่อน เฮ้ยเหี้ยสตันเพื่อนสตัน อุ้ย ว่าระเบิดตามมาแน่เลยทรงนี้ เฮ้ยเหี้ยจริงด้วย โอ้โห โอ้โห ยาแก้ปวดกูก็ไม่มี กูจะตาย เหี้ยเอ้ยดีตัวก่อนทุกคนโอเคผ่าขาเสร็จแล้วทุกคนเฮ้ยเหี้ยระเบิดอีกโอ้โหแม่งเอ้ยขากูหักอีกแล้วกูเพิ่งผ่าเสร็จเมื่อกี้เองไอ้เหี้ยโอ้โห จบแล้วกูนี่ถ้าโดนอีกลูกนี่ผมตายเลยเนี่ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบเกือบ เกือบ ขอยาแก้ปวดหน่อยดิเพื่อนมาผมพร้อมไปตุยแล้วตอนนี้เหลือสี่นาทีแล้วนะทุกคนนะผมพร้อมที่จะไปตายแล้วตอนนี้เพราะว่าผมบอกเพื่อนแล้วว่าให้เพื่อนไปออกแล้วก็ผมเอากระสุนใส่เซฟกลับมาแล้ว เอ็ม หนึ่ง ผมทิ้งเลย ผมจะเอายูซาร์เนี่ยไปยิงเขา แต่ไม่รู้จะได้ยิงหรือเปล่านะทุกคนนะผมจะวิ่งใส่เลย เหลือสามนาทีสี่สิบ ไหนกดพูดเหรอเพื่อนไปมา โอเคเพื่อนจะปาระเบิดไปก่อนนะ ปาไปไม่เอา เอาละผมผมวิ่งใส่แล้วเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องอะไรผม ไม่ต้องตามผมพร้อมจะตาย นี่อยู่ขวามือเลยเนี่ย อุ๊ยอีอะ มา เออ ไอ้เหี้ยโคตรดีดเลยผมคุมไม่อยู่ เหี้ยเอ้ยผมคุมปืนไม่อยู่เมื่อกี้โคตรดีดเลย <laughs> โอเคครับทุกคนเราไม่รอดนะก็ไม่เป็นไรครับผมพร้อมที่จะเสียแล้วตอนนี้ยาอะไรผมก็หมดละ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับทุกคนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ฝากเพจใหม่ของ Gas Top Up ด้วยนะทุกคนนะโอเคครับไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคนบ๊ายบายครับจุ๊บๆทุกคน